สวัสดีค่ะ
ถอนฟันค่ะน้ำนมให้น้องน้ำหวานนะคะ ทุกๆคนนี่ตอนแรกเลยนะ เราก็จะรัดไว้แน่นๆเลย
เออไหนไหนไม่เห็นเป็นไรเลย
แน่นไหมลูกแน่นไหม
เออเออเออรัดไว้เฉยรัดมันไว้เออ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 รัดมันไว้รัดมันไว้เออแน่นแน่นอ้วนต้องอ้วนต้องรัดออกข้างๆออกแรงมัดมันแรงๆข้างๆเดี๋ยวน้ำหวานอย่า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 
แน่นไหม แน่นไหมเด็กๆไหน อย่าอย่าเพิ่งนะ
มันมันจะได้อยู่มันจะได้ไม่ปวด
ตรงนี้นะ
อืมอืมอืม
เนี่ยเดี๋ยวลองลอง
เห็นไหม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 ไหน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 มันเริ่มมันเริ่มโยกแล้วเห็นไหมลูกมันเริ่มโยกแล้วน้ำหวานน้ำหวานเห็นไหมเห็นไหมมันเหมือนมันจะแบบนั่นแหละ
ได้ไหม ได้ไหม เลือดจะออก
หัวเราะ <laughs> เห็นไหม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 ติ๊กติ๊กกระดิกกระดิกเห็นไหมเห็นไหม
ฮะ มันจะหลุดนะหน้าหวานด้วย
เดี๋ยวมันจะหยุดลูกเดี๋ยวมันจะหลุดเห็นไหมเห็นไหมกระดิกกระดิกกระดิกเห็นไหมเห็นไหม
มันจะหลุดมันจะหลุดอีกแล้วนะ เราจะรัดไว้ก่อนนะคะตอนนี้นะคะอ่ะตอนนี้เราถ่ายวิดีโอไป
เห็นไหมลูกเห็นไหม
น้องยอนอ่ะ
อืมเออ
ร้องไห้
เออเออเออแล้ว
จนเลยเข้าคอเลย
ใช่อุ้ย
เออ หลุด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 มันจะออกแล้วมันโยกมากแล้วมันจะหลุดแล้วอ่าอ่าอ่าเห็นไหม
อ่ะ อ่านี่น้ำหวานอ่ะอ่ะปากไหมน้ำหวานกำลังเอาเชือกใส่ไปในฟันน้ำนมอยู่นะคะตอนนี้นะคะทุกๆคนทุกๆคน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะอ่ะไปก่อน อืมอืม รัดรัดอ่าอันละ
อืมนี่
แล้วอย่าเบิร์นเหมือนน้องยอนนะคะ
ค่ะอ่ะ
ไอ้
เชือกเชือกเชือกมันไอ้นี่ลูก
จะโยกติ๊กติ๊กโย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 กอืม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 
อ่า ดูนะคะดูน้องน้ำหวานอ่ะ
เนี่ยเนี่ยลูกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออเห็นไหม
ก็มองมองก็จะ ดูนะคะทุกทุกคนเดี๋ยวแม่จะเดี๋ยวแม่จะดึงนะคะนะแม่จะดึงนะน้ำหวานอย่าเอาเงยหน้าขึ้นหน่อยนึงเงยเงยขึ้นเงยขึ้นเงยขึ้นอืม
อืม เห็นไหมไม่ทันเจ็บ
ตอนนี้น้องน้ำหวานก็ถอนฟันเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้เจ็บไหมคะไม่เจ็บเลยยังไม่ทันได้เจ็บเลยใช่ไหมคะนิดเดียวเองนะคะใช่เพราะว่าดูฟันที่ฟันมันขึ้นมาแล้วเราต้องรีบเอาออกนะคะเดี๋ยวมันจะไม่สวยจ้าบ๊ายบาย
ใช่